ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มีเขาเรียกว่าข่าวประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ข่าวประชาสัมพันธ์เรียกได้ว่าเป็นสถิติงานละกันนะ ที่ งานแข่งที่ผ่านมานะครับนะของ เค เค ที่ไปจัดขึ้นที่ Happy Land นะอ่าก็มี สอง งานนะ สอง วันนี้ก็จะมีแข่ง Cut Top กับ Fight for Round นะครับนะก็ได้หยิบมาให้น้องๆได้ดูกันเลยนะ บางคนที่ยังไม่เห็นนะครับ ก็จะได้ดูเอาไปจัดตามได้นะ หรือว่าจะเอาไปวิเคราะห์ หรือจะเอาไปเขาเรียกว่าไงนั้น ปรับแต่งต่างๆก็ทำได้นะครับนะ ก็สถิติต่างๆเนี่ยก็มีประโยชน์กับเรานะ ในการที่เราจะจัด deck หรือเราจะเล่นอะไรในอนาคตนะครับและวันนี้พี่เอก็อยู่กับคุณนามิดาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะอยู่กับนามิดาแคปิตอลของเรานั่นเองนะครับ ก็วันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะว่าชุดใหม่เนี่ยมัน อ่าเขาเรียกว่าไงนะ ไอตัวของที่เข้ามาเนี่ยจะมีผลกับ meta ปัจจุบันยังไง และจะมีผลกับ banlist ในอนาคตยังไงบ้างนะ มันเกี่ยวข้องกันทุกอย่างเลยนะครับผม เพราะว่า banlist เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับคุณนามิดะ
การ์ดใบนั้นโกงเกินไป ทำลูปได้น่าเกลียดเกินไป
อะไรประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่มันจะคัดเลือกจาก อ่าเขาเรียกว่าไงนะ คัดเลือกจากงานแข่งเป็นหลักนะครับ ไม่ได้แบนตามใจชอบนะ ดูจากเปอร์เซ็นต์ของงานแข่งเป็นหลักเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะ อ่า ขอบคุณข้อมูลจากไทยไปที่ไฟด้วยนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันในจุดแรกเลยนะ นี่ก็เป็นภาพง่ายๆที่แสดงให้เห็นถึงกราฟนะครับของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนะอ่ะ ในวันแข่งที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะ เป็นการแข่งแบบลุยไปเลยนะครับนะ คัด top ไปเลยนะ เข้า top หาที่หนึ่งนะ เพราะงั้นมันก็ได้การฟาดฟันกันอย่างพอสมควรนะฮะในงานแข่งนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือกราฟนะ เราก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้น ก็จะมีว่าจำนวนนะผู้เข้าแข่งขันกับจำนวน world ที่ใช้นะครับนะ อ่า สีฟ้าคือสีน้ำเงินคือจำนวนผู้ใช้ deck หลัก และสีสีส้มคือ อ่า ผู้ใช้ deck Lost นะสำหรับการประกบกันนั่นเองนะครับ อ่า โอเค อุ้ยอุ้ยเด้งมาไม่หยุด ปิดไปเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยแล้วกันนะครับนะ อ่า อันนี้เป็นข้อมูลของ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนนะ มันเป็น อ่า สไลด์คร่าวๆนะ ที่ทำขึ้นมานะครับนะ โอเค และใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนเนี่ย ก็จะคัดออกมาเป็น top สิบหก นะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง นะ ใน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนเนี่ย คุณนามิดะ อ่า มันมี มันมีผู้แข่งขันเป็นอะไรอะไรบ้างครับผมไหนขอรายละเอียดหน่อยมีไหม
มีดราก้อนโว คาตานะโว สตาร์ดราก้อนโว เอนเชนโว ดันเจียนโว แมจิกโว ฮีโร่โว ดาร์กเนสดราก้อนโว เลเจนด์โว แดนเจอร์โว เคออส ดราก้อนไอ แล้วก็ดราก้อนสวายครับ
นะครับผมนะ ก็ทั้งหมดนี้มันเติมรู้สึกว่างานแข่งนี้จะเป็น ซี บี ที แล้วไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เติม
ใช่
ซี พี ที
เติม ซี พี ที แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตล่าสุดเลยละกันที่เราสามารถจะใช้งานได้นะ อ่า ก็แบ่งเป็น อ่า Dragon World นะครับ กี่คนครับคุณนำดะ นะ
ดากอนโวสี่สิบคนครับใช้ล้อสาม
อ่า โอ้ แสดงว่าห้าคนนั้นอาจจะเป็น Dragon World สายอื่น อาจจะไม่ใช่มิติหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น Dragon ธรรมดา อาจอาจจะเป็น Dragon กาก้า แล้วใส่ล็อกก็ได้นะ ใช่ไหม เราก็คิดได้หลายแบบเหมือนกัน
ใช่
เขาอาจจะเป็น Dragon อะไร คือไม่ได้ระบุสายไว้นะครับ แต่นับเป็น Dragon World นะ แล้วก็มีคาตานะ World นะครับ กี่คนครับผม
คาตานะสิบคนครับใช้ล้อเจ็ด
อืม ให้คุณนามิดะทายสิบคนนี้เขาใช้อะไร
อามา
<laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะ แน่นอนนะครับ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถัดมาเป็น Star Dragon World นะ สิบห้า เลยเหรอ สิบห้า คนใช้ลอสสี่คน อืม คุณนามิดะคิดว่าเป็นสายไหนบ้าง
ใช่
ลองเดาดิเดา
อ่าหมากรุก
อืม หมากรุก คลอสไหมคลอสมีไหม
แล้วอะไรอีก
พี่ว่ามีคลอสนะ มีโอกาสมีคลอสคลอส
คอสคอสมีนะคอสน่าจะมีใช่
คลอส มีหมากรุกเนาะ อาโทล่าก็มีโอกาสนะ อ่า
เฮ้ย
ยู บี ก็มีโอกาสที่จะมาลงได้นะครับนะ เพราะมันก็
ใช่ครับ
กระทบไลท์ไม่ได้อยู่นะ มันก็แก้นางฟ้าได้อยู่พอสมควรนะ ตัวนี้นะ คลอส ก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะทำยังไงนะ อ่ะ ถัดมาเป็น Ancient World ครับ มีกี่คน
แม็กดากอนแน่นอนในสิบหกคนแล้วก็ใช้ล้อเจ็ด
อืม อืม อาจจะเป็นแม็กกับภาคีหรือเปล่า ใช่ไหม แม็กกับภาคีมีโอกาสนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะ แล้วถัดมาเป็น Dungeon World โอ้ย สายไหนครับเนี่ย
ไม่ใส่ล้อ
ไม่ใส่ล็อตเลย ว้าว เขาเป็นสายไหนครับ
สามคนใช่ เอ่อสายไหนเหรอผมว่านิทาน
อ่า นิทานเนาะ น่าจะเป็นนิทานนะ เพราะราชาขันเลยทุย ราชันเขา ราชาขันเลย รา ราชันเขามันอาจจะยังไม่ไหวมั้ง คิดว่าเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหม
อัศวินนักผจญภัยน่าจะไหวอยู่
ว้าว ก็ต้องมาดูกันนะ มันอยู่ที่จังหวะนะฮะ อืม ถัดมาเป็น Magic World นะครับ สิบสี่ คน ใช้ล็อตหก สิบสี่ คน
เอ่อชาโดเชดแน่นอน
ใช่ อาจจะเป็น Shadow Shade เจ็ดสิบสอง เสา อะไรอย่างนี้
สองเสาใช่
หรือเปล่ายังเล่นได้อยู่ เจ็ดสิบสอง
โลก
เสา
ไม่แน่
โรคร้ายใช่ไหม
เฮ้ย อัศวินเวทมนต์
เออ ใช่อัศวินเวทมนต์
ลืมไปได้ไง
เออ ใช่
กาก้าเมจิก
เออ ใช่ กาก้าเมจิกนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะอยู่ในนี้นะครับ ถัดมาเป็น Hero World ใช้กี่คนเนี่ย เยอะยัง
สองคนใช้ล้อสอง
คิดว่าเขาเล่นอะไรครับ
ฮีโร่อะไรคอสโมแมนใส่ล้อ
<laughs> เอาไม่ เขาเล่นกองพลหรือเปล่า กองพล แต่คอสโมแมนก็เก่งนะ กองพลก็ ก็ยังเล่นได้อยู่หรือเปล่า
ลองพลอากาศยาน เอฟ ที เค อ่ะ
เออ
อาจจะเป็นไปได้
เออ อาจจะมีโอกาสนะ ถัดมาครับเป็น Darkness Dragon World ครับ มีกี่คนเล่นกันเลย
สิบเอ็ดคนแล้วใช้ล้อสี่น่าจะเป็นกิลกับโม่อะ
อืม คิดเหมือนกันนะ Darkness คงไม่หนีไปสายไหนนะครับ ถัดมาครับเป็น Legend World นะ สิบคนเลยนะครับ เข้าร่วมลอสแปดคนนะ อืม คิดว่ามีอะไรบ้าง
อื้อสายกาเวล
นางฟ้านะ มีโอกาสจะ
ไอ้ที่ใส่ตอนนี้น่าจะเป็นนางฟ้าลาฟาเอลชัวร์
ใช่ อาจจะมีโอกาสนะ แล้วก็อาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าไงนะ ห้องน้ำหรือเปล่า ยังไม่ อันนี้พี่ยังไม่เห็นนะฮะ อันนี้ก็เราดูไปพร้อมคุณดูนะ อ่ะ เป็นห้องน้ำหรือเปล่า เป็นอะไรนะ พวกสาย เอฟ ที เค อ่ะ ไอสายวัน โอ ที เค ต่างๆ ที่มันจัดกันมาเล่นกันอ่ะ ใช่ไหม ลูปลูปต่างๆอ่ะ
ใช่ห้องน้ำพูดอ่ะ
อ่า แล้วก็มีอะไรนะ ดาบ ดาบ ใช่ไหม ดาบ ยังเล่นได้อยู่
ใช่ วิเด็กดาบมันน่าจะจบไปแล้วเพราะเจอ
อืม
ซี พี ที ไม่น่ารอดแล้ว
เอาอย่าง อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ โอเค ไปถัดไปเป็น Danger World โอเค ยังกี้
ใส่ล้อสองยังกี้
ยังกี้
เอฟที เค
ใช่ มึงยังกี้นะ
พวกยังกี้กับไทยแลนด์อ่ะนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีโวที่หลุดมาได้ไงก็ไม่รู้
อืม
เคออส
มาครับ เขาเอามาขำๆหรือเปล่าครับ Chaos นะครับ
หนึ่งคนไม่ใส่ล้อด้วย
ไม่ใส่ล้อด้วยนะฮะ มาดู เดี๋ยวเราน่ามันจะมี list หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเขาเข้า top สิบหกนะ ก็จะมี list ให้ดูด้วยนะ อ่ะ ไปดูถัดไปเลย Dragon Eye สายไหนครับ คิดว่า
หนึ่งหนึ่งใส่ล้อหนึ่งไอลูปอะ
พี่ว่านะไอนี่มันอาจจะเป็น
ลูป ตายแล้ว
อาจจะไม่ใช่ไอไอลูปหรือเปล่า อาจไม่แน่ใจ อาจจะเป็น เป็นกาก้าสายไอก็ได้นะ หรือจะเป็นไออย่างอื่น
ไอดาบคู่แหละ
เออไอดาบคู่ก็ได้มีโอกาสนะครับ แล้วก็มีสวายหนึ่งด้วยนะ
ฟาร์มเออ
ใช่ สวายหนึ่งคนอาวายไอกับสวายนี่มีอย่างละหนึ่งนะ
สบายสบาย
แล้วก็ใช้ลอสด้วยนะ
อืม
อืม นะครับ
น่ากลัว
โอเค เดี๋ยวเราไปดูถัดไปเลย นี่ก็เป็นกราฟนะของ top สิบหก นะครับ ที่ทำให้เห็นภาพกันอย่างตึงๆเลยนะ ว้าว มีอะไรกันบ้างเอ่ย คุณนามิดะ
มิติแปดขบวนทัพสวรรค์สองมังกรไร้เทียมทานสองชาโดว์เชดหนึ่งกองพลมังกรโลหิตหนึ่งกาก้าดากอนหนึ่งแล้วก็กาก้าเมจิกหนึ่ง
อืม นะ นี่คือเคลียร์จากเมื่อกี้นะ ไอเคียวเคียวอะไรหายไปหมดแล้ว จบแล้วครับ <laughs> ไม่ได้เห็น list แน่นอนนะฮะ
ไม่ได้เห็นแน่นอน
ไปดูไปดูกันซิว่า สิบหก คนนี้เนี่ยเขามีอะไรใครเป็นที่หนึ่งใครเป็นอะไรยังไงนะ
ที่หนึ่งที่หนึ่งน่าจะเดาได้อยู่ผม
นะ
ผมว่าเดาได้อยู่ที่
สังเกตได้เลยนะครับนะ มิตินี่คือแปดเลยนะฮะนะ อ่า แล้วก็ขบวนทัพเนี่ยของใหม่สองเนาะ และเทียมทานก็สองนะ เฉดหนึ่งนะยังโผล่มาเล่นได้ไหมเมจิกเฉด กองพลโลหิตหนึ่ง กาก้าหนึ่ง เมจิกหนึ่ง เป็นกาก้าเมจิกด้วยนะ เขาบอกไว้แล้วนะครับ ก็ถือว่าฟาดฟันกันอย่างดูเดือดเลยนะ โอเค ไม่ใช่ว่า deck ไหนเข้ามาน้อยไม่มีโอกาสชนะนะครับ ทุกคนมีโอกาสชนะนะ แต่มาอยู่ที่ว่าจังหวะไหน โอเค อ่ะเราไปดูสไลด์ถัดไปเลยนะ นี่ชัดเจนเลยครับผมนะ ที่หนึ่งคือกาก้าเมจิกหนึ่งเดียวเลยนะใช่ไหม ที่เข้ามาเป็นกาก้าเมจิกใช่
ใช่ใช่
เมจิกมันเข้ามาสอง
มีกาก้าไปจิกดากอนอ่ะดากอนตกรอบอ่ะ
ใช่ ใช่ มีไอ้นั่นอ่ะ อ่า มีเฉดนะ เฉดก็ไม่ติด top สี่นะครับนะ ก็
เฉดไม่ติด
หลุดไปนะฮะ ก็อันนี้ใน สิบหก ก็ที่หนึ่งเป็นกาก้าเมจิกนั่นเองนะ ทำไมถึงเป็นกาก้าเมจิกครับคิดว่า
มันเก่งกว่ากาก้าดากอนนะแล้วเขาใส่ลอสเลย
อ่า เก่งยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปวิเคราะห์กันนะครับ เรื่อยๆนะ ถัดมาเป็นมังกรมิตินะ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าในชุดนี้เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มรถไวนะ เป็นที่สองกับที่สามนะครับ ที่ได้นะ ที่สามกับที่สี่ก็จะเป็น อ่า
กาเวล
กาเวลกับนี่นะลอสมังกรมิติก่อนนะ เป็นกาเวลนะ ตัวโดดนะครับ นะ ก็โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะ ไป อ่ะ นี่คือภาพ
ที่หนึ่ง
ของที่หนึ่ง list deck ที่หนึ่งอ้าว เอามาโชว์กันเลยอย่างนี้นะ น้องก็ได้ไปจัดกันแล้วครับผม อ่า เรามาวิเคราะห์กันเลย buddy ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นชินนะครับผมนะ ตัวชินตัวใหม่แน่นอนนะครับ นะ ใส่กาก้าสตาร์สองใบใช่ไหมใส่กาก้าดากอน อะไรนี่ชื่อชื่ออะไรนะ
อ่า
ตัวนี้โซนิกโหมดใช่ไหม
เอ่อใส่โซนิกโหมดสองล่างสตาร์สองเลจจิ้งหนึ่ง
อืม อืม
ชาร์จิ้งหนึ่งชินเบรดเมดหนึ่งเกตลิงหนึ่งแล้วก็ดาร์กเน็ตหนึ่ง
อืม ดักเน็ตหนึ่งอ่า
แล้วก็เบนอีกหนึ่ง
ใช่ นะ ใช้เมใจด็อกนะ แล้วก็โอ้ มีไม้ตายด้วยนะอีกหนึ่งใบนะครับ
ใจดอก
ใช่ ก็เป็นของฟาร์มนะไนวันสามใบนะ
ใช่
อืม แล้วก็มีเวทอะไรไม่รู้ของกาก้าหรือเปล่าใช่ไหมใบนั้น
เอ็กซามิเนต สามใบ
ใช่ ใช้ไอ้นี่ซิฟิลอสสามใบเนาะ
เซฟิรอ
อ่า เป็นตัวยกยกสามใบ
ใบโวลา สองใบ
อ่า
เอ่อไอ้กันของ ซี บี ที สองใบ
ใช่ กัน อันนี้ อันนี้เลสเลสของศูนย์สามไหมอันนี้
เทรูคาเรใบ
เลสศูนย์สาม
ใช่
ที่เหลือเป็นเวทอย่างละใบ
แล้วก็โปรเทคเมจิกใส่ใบเดียว
ใช่ เป็นพวกของ
โปรเทคเมจิก
ใช่ ของสามัญนะ เต็มไปหมดเลยนะ อย่างละใบนะครับ จั่วสาม ตัดเวท ไอ ไอ ไอวง วงแหวนเวทกาก้าใช่ไหม มีเฟกเอาท์นะ
ใช่
ที่เป็นเวทสามัญ อ่ะ แล้วก็ในเด็ก ในเด็กของเขานะครับ ใส่ไอ้นั่นมาด้วยนะ ยกพวกตีกันฝั่ง
รอย
ฝั่งพระเอกนะ ยกพวกตีกันฝั่ง ฝั่ง ฝั่งพระเอกที่ว่าจีโวจากหลุมใช่ไหม ใส่มากี่ใบนะสอง
โอ้โคตรหรูเลย
สองว่าสามนะ สามไหม
สามเขาใส่สามอะแล้วก็ใส่เป็นบัดดี้ออปชั่นหนึ่ง
เห็น แล้วเดียวกัน
รีโคเวอร์เวลก็รอยัลทีสอง
ใช่ ตามภาพเลยนะ เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะ อ่ะ แล้วก็ฝั่งล้อไปดูนะครับ ก็เป็นยกพวกตีกันฝั่งล้อสามใบนะ โอ้โหหรูมากนะครับ รวยจริงๆนะ วานิตี้สี่ใบ โกคุใช่ไหม สองใบ ตัวตีจั่วหนึ่งใบตัวตีจั่วสามครั้งหนึ่งใบ
ใช่
แล้วก็ตัว สังเกตได้เห็นนะ
สิบเกียร
เราจะเห็นว่าเขาเล่นตัวสิบเกตนะ แล้วเขาใส่ตัวสลายคอร์สมาสี่ใบเลยนะ เหมือนเขาจะได้ใช้หรือเปล่าแบบนี้นะครับ นะ ค่อนข้างที่จะ
เอาได้ใช้ครับ ลายสลายของโกคูฟรีๆได้
อืม ใช่ใช่ คือเป็นอะไรที่เก่งมากเลยนะ คือบางคนก็จัด list มาไม่เหมือนกันนะ แม้แต่พี่เอเองก็ยังไม่ใส่เลยนะ มันแล้วแต่คนนะอันนี้นะฮะ ลอสไม่มีผิดมีถูกนะ มันอยู่ที่ว่าเขาจัดแบบไหนมาแล้ว ใช้งานได้มีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะ ก็ ก็ถือว่าโอเค แล้วใช้เบเซอร์ใบเดียวนะครับ ที่เหลือก็เป็นการ์ดตัดเวท บวก life การทำลาย ทำไมกาก้าเมจิกถึงมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์นะครับคุณนามิดะ เพราะอะไรอ่ะทำไมทำไมไปเล่นกาก้าเวอร์อื่นไม่ได้ทำไมต้องเล่นเมจิก
อ๋อ นั่นสิผมก็ยังงงเลยทำไมเมจิกมันถึงเก่งสุดนะ
พี่รู้สึกความรู้สึกของพี่นะส่วนตัวพี่มองว่าเมจิกมันมีการ์ดในการ ทำจังหวะค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะยกจะเลสจะตัดเวทคือมันครบอ่ะคือตัดเวทเนี่ยที่มีใช้อ่ะถ้าไม่ใช่ลอสนะมันก็มีแค่ไม่กี่
เออใช่
world ก็มีสตาร์กับอันนี้ซึ่งสตาร์กาก้ามันอยู่มันก็ มันก็จะเล่นยากไงใช่ไหม
แถมมีใบติดมันอีกอะ
ใช่ใช่
ได้แหละ
เพราะงั้นมาการการฟาร์มการฟาร์มค่อนข้างดีด้วยอย่างในวันใช่ไหมมี world ไหนบ้างที่มีใจหนึ่งส่วนสอง ง่ายๆแบบนี้ นะครับมันก็มีพวกหกหน่วยต่ำกว่าเอาก็มีมิติใช่แต่กาก้าไปเล่นมิติยังไงมันก็มันก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่มั้ง
มิติ ใจหนึ่งตัวสอง
ไหมมันก็อาจจะมันเล่นติดเผาไงมันเล่นติดเผา
ใช่เล่นไม่ได้เลย
มันเล่นติดเผานะเพราะงั้นมันก็เล่นค่อนข้างยากงั้นมันเวลามันมาอยู่กันในเมจิกนี่มันค่อนข้างที่จะเล่นง่าย
ใช่
นะครับมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายเลย นะอ่า มันก็มีของฟาร์มแมสซิฟีลอสก็อยู่เล่นง่ายเลยเห็นไหมของฟาร์มทั้งนั้นนะฟาร์มมาเพื่อเล่นโดยเฉพาะเลย นะของกันก็มีของเลสก็เก่งด้วยไหมของชุดศูนย์สามที่เอามาเลสก็เก่งนะ โดยรวมแล้วพี่เอกคิดว่านะมันเป็นเพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะครับแล้วก็มันมีของกันดี
ใช่
ตัดเวทก็มีนะ สุดยอดจริงๆนะคิดว่าโอเคนะครับน้องๆที่ตามหา list ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเราไปสู่ deck ถัดไป deck อันดับสองของเรานะมังกรมิตินี่ ตามภาพนะครับ ก็เราเห็นกันอยู่แล้วนะอาโกเนียสี่ใบไอตัวหมาหน้ากล่องสี่ใบ ตัวทิ้งชาจั่วก็สี่ใบ
ทิ้งชาร์จ
นะครับ โอ้แต่เขาใส่ของแปลกหน้ามาที่พี่เห็นก็เป็นไอที่ชี้หนึ่งตัวไม่ถูกทำลายแล้วบวกสอง gauge เห็นไหม สงสัยเอามากันแบบ
อ๋อ
สงสัยมากันโดนกิน
ทิปเซตติ้งใส่หนึ่ง
gauge สงสัยเอามากันดูด gauge เนาะพี่มองไว้อย่างนั้นสงสัย
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็มีการ์ดจ่ายจั่วสาไอจั่วสองนะในล็อตจั่วเพิ่มหนึ่งนะสี่ใบเลยนะครับรอยัลทีสองใบนะ ก็จัด list คล้ายๆกันนะฮะมันก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ใส่สักกี่ใบโอ้
อื
list คล้ายพี่เอเลย
ม สเปโกสหนึ่งเวเซตหนึ่ง
อืมนะครับ มีตัด phase สามใบนะประมาณนี้นะ destruction สี่นะแล้วก็มาดูฝั่งล้อของเขานะล้อของเขาก็มี Vanity นะครับสี่ใบ Vanity ร่างใหม่สามใบนะ Vanity ร่าง เอส เอส สองใบแล้วก็ตัวนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้นะใส่มาด้วย
เก่า ตีที่มือฮะ
ตีอะไรขึ้นมือนะ
เมื่อตีคู่แข่งทิ้งมือมีดับเบิลสามขีด
อ๋อตีทิ้งมือมี double สามอู้เก่งเก่งมีตัวสิเกตนะใส่ตัวสลายคอมไว้ใส่มาสองใบนะครับ นะมีตัวจั่วด้วยตีจั่วนะตีขึ้นมือด้วยนะ มีการทำลายธรรมดาเบเซอร์สองใบนะครับก็เป็น list พื้นฐานเลยนะที่เอามาเล่นกันนะครับ นะไปต่อเลยไปต่ออ่ะอันนี้ก็เป็นมิติเหมือนกันนะ ก็คล้ายกันแต่อันนี้ก็จะเล่นกับ ไซส์หนึ่งไซส์หนึ่งเนาะไซส์หนึ่งค่อนข้างเยอะนะมีตัวห้ามจั่วด้วยเห็นไหม นะ
ก็จั่วห้ามจั่วเขาจะเล่น
มีศูนย์มีมีศูนย์ของ ใช่มีศูนย์
เป็นกับสู
ใช่ เล่นกับโซนนะ มีศูนย์ มีศูนย์ด้วยนะ ศูนย์ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า แล้วคนนี้เขาใส่หน้ากากด้วยเห็นไหมเลส เลสได้ทำได้เทกองใช่ไหม อ่า เลสได้เทกองนะครับ
ใช่
นะ
ลองเป็นลอสสามารถเอามันลงกับคิวสามจั่วหนึ่ง
ใช่ใช่แล้วไว้ใส่วานิตี้เซลด้วยนะ ตัดเวทไปสามใบนะ ที่เหลือเป็นยิบย่อยแบบละใบเลยนะ สุดยอดจริงๆ เขาจัดนะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคนะลิส
หลายสถานการณ์นะ
ลิสไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้
ใช่
ไปเลยครับนี่อันดับที่สี่นะ นาฟ้า อุ้ย เห็นอะไรไหม โอเวอร์เทิร์นอ่ะ ก็จะไปสองใบอ่ะ
ไม่ใช่ซีคิวฮะเป็นสายอันนี้เป็นสายลาฟาเอลฟาร์มลอส
อ่า เป็นสายโดดฟาร์มร้อนเองนะ มันจะมีสองแบบเนาะ มันมีแบบสายยิงไลท์ใช่ไหม กับสายฟาร์มร้อนใช่ไหม ที่จัดนะครับ
นะ
นะ ก็ตามภาพเลยนะ เราก็เห็นอยู่แล้วนะ ร้อน โอ้โห ใช้โกคุ สี่ใบเลยเหรอ ว้าว
ใช่เลย
พอได้ใช้นะฮะ นะครับ แล้วก็
พอเด็กนี้มันจุพี่มันจั่วได้เยอะมากเลย
มีสลายคอสสองใบด้วยนะ ก็เอาไว้เล่นกับไอ้สิบเกตแน่ๆเลยนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ ไปปรับเล่นเล่นกันได้นะ อ่า ถัดมา อันนี้คือ top ไหนเนี่ย ใบ อันนี้คือ top ไหนกัน
ก็คือห้าลงไป
ห้าลงไป
ท็อปแปด
อ่า top แปดนะครับ นี่ก็อยู่ใน top แปดนะ
ใช่แล้ว
อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ย บัดดี้เป็นดาบด้วยนะ ดาบเดวทิน
ลาฟาเอลฟาร์มลอส
ลาเวฟาร์มร้อยอีกแล้วเหรอ จัดแบบนี้นะ มีทิ้งนะ
ใช่แต่บัตตี้
โอ้ มีวาเลนไทน์คิริสามใบนะฮะ นะ
ใช่เอาไปสับแล้วก็ใส่เป็นยิงการ์ดกับอวีดอร์อย่างละสามเลยเอาไว้ทิ้งมือจั่ว
ใช่ ทิ้งใช่ ทิ้งใช้ skill แน่นอนเลยนะ คือไม่ได้เน้นยิงอะไรเยอะแยะมากมายแค่ฟาร์มเลยนะเนี่ย แล้วไม่ตัดเวทด้วยนะ
ไม่มีไม่มีการ์ดยิงเลยอะยิงแค่เวเซตอะที่เหลือก็ฟาร์มรอนะ
ใช่ มันมีอันนั่นด้วยดิเห็นไหมเชือกใบเชือกของเคออสที่เป็นที่เป็นไอเลเจนนะเห็นไหมใบเชือด
ก็เชือดเราจั่วสอง
ใช่ใช่นะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ
มันดี หาอยู่
list ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วแต่เราจะชอบอยากจัดนะ มันเก่งเหมือนกันนะ อยู่ที่จังหวะแล้วกันนะ พี่มองอย่างนั้นนะครับ อืม ไปต่อเลย นี่มังกรไร้เทียมทานนะครับ
ที่หก
ที่หกเนาะ ที่หก ก็ใส่ร่างร่างสุดท้ายอย่างละแบบนะ
ใช่
นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะ ตัดเวทสี่ใบนะ เล็กนี้มันเล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะ ไม่ได้เล่นเยอะแยะอะไร
ใช่ใช่ผู้ใส่รีโคเวอร์เวลด้วยพวกมีงบอ่ะ
อืมใช่ ใช่ พี่ก็ใส่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดสมมติเอามาจัดเล่นมันก็ใส่แน่นอนนะ แต่ก็ ก็ถือว่าไม่มีผิดไม่ถูกนะ ก็พูดไปเหมือนเดิมตลอดนะ แต่เพราะว่ามันเล่นได้แน่นอนนะครับ เออ เห็นไหม ส่วนใหญ่เขาใส่สลายคอร์ส ไอ้นั่นกันทั้งนั้นเลยนะ สลายคอร์สอันนั้นน่าสนใจจริง
หลายเพราะสิบเกตเพราะสิบเกตเขามี skill ที่ว่าถ้ามันอยู่ในสนามไม่ได้รับสเอ่อความเสียหายด้วย skill ของมอน
ๆอืม ก็ถือว่าเอามากันยิงไลท์ได้หมดเลยถ้าลงมาได้นะ อืม
ใช่
บวกกับ deck deck ไอ้นี่มันไม่ค่อยใช้เกรดมากมาย นอกจากการ์ดเวทมันนะที่ใช้เกรดเปลืองนะ เกรดมันก็มีถมเทอยู่แล้วนะ
ใช่
อืม ไปถัดไปเลยอันนี้ อ้าว บัตรไอ
ปัดอาย
อ่าก็เล่น
เลดี้
เดลี่ไอนะ เปิดกลางอยู่แล้วนะสายนี้นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สายที่เขาจัด
เขามีเวท เขามีเวทยิงอันนั้นของกาก้าด้วยนี่สี่ใบเลยจัดไปเต็ม
การ สี่ใบอะ เปิดสี่บล็อกเลยอะ
ๆใช่ แล้วก็ใส่บัตรไอตัวเก่ามาใบเนื้อป่ะ ใช่
ใช่เป็นการหลุดฮะเป็นสายที่
รอยัลจีสามใบ
โซแล้วก็ผลักโซเล่นได้เลย
ใช่ มันอยู่ที่จังหวะแล้วแหละนะ ลิสก็มีตามภาพเนาะ แต่เราก็ เราก็เขาเรียกว่าไงนะ อยู่ที่จังหวะการเล่นแล้วกัน
ลอตเด็กเขาใส่ไอเทมสี่ใบเลยอะ
อืม ใช่ เพราะว่าเขาคิดแล้วไง เขาสาเหตุที่ต้องใส่สีใบรู้แล้วไงใช่ไหมทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมี move อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเรลี่อาร์มี move ไหม
มีมูฟมีมูฟเวทเซตมันเพิ่มมูฟไง
อ่ะอ่ะ ใช่ ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย มันก็ มันก็เล่นได้ แล้วไอ้ตัวนี้มันตีข้ามได้นี่ใช่ไหม
เวทไอเวทเวทที่มันเข้าโซแล้วคู่แข่งห้ามคอดอกอ่ะเออใบนั้นแหละที่มันให้มูฟ
อืม ก็ถือว่าเก่งนะ ตัวนี้เก่ง เก่งอยู่นะฮะ อืม
ตัดเวทสามใบอะ
ถัดมา
กันทำลายสามใบ
เป็นมิตินะ มิติเหมือนเดิมนะ มิติเหมือนเดิมนะครับ ใกล้เคียงกัน อ่า มีนี้มี buddy box ด้วยนะ หนึ่งใบโผล่มานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อ่า
ใส่มา
อืม
คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ คนนี้มีห้ามจั่วสองใบเนาะ คนนี้ไม่ใส่ไอเทมเลดลุกนะครับ คนนี้เป็นเปิดทำนาย top สามใบเลย เดี๋ยวไกลสีไป
ใช่
นะครับ อืม บัดดี้เป็นอาร์โกเนียนะ ที่เหลือก็สามัญ
สิบเกตก็มาอีก
สิบเกตก็มามาอีกแล้วนะ
คอร์สมาอีกอ่ะ
สลายคอร์สมา สังเกตนะ โผล่มาแล้วนะ อ่า ใครไม่ใส่เนี่ยต้องลองไปเล่นดูนะ พี่เอก็ยังไม่เคยเอาไปใช้นะ เพราะพี่รู้สึกว่ามันเล่นยากนะ พี่เอาตัวเล่นง่ายดีกว่า แต่ถ้าใส่มาแบบนี้มันต้องมีอะไรแล้วล่ะ ลองไปจัดดูนะฮะ ไม่มีผิดมีถูกนะครับ ไหนดูหน่อยดิ โอ้ ไปต่อเลยเป็น
ฟู
Shadow Shade นะ อยู่ใน top ไหนเนี่ย แปดไหม
ใช่ใช่ครับเอ้ยท็อปสิบหกแล้ว
อ๋อ สิบหกแล้วเนาะ
ชาโดเชดโลกร้ายอยู่หก
ตกไปอยู่ สิบหก แล้วนะครับนะ ก็เป็น Shadow Shade โลกร้ายนะ
โลกร้าย
ที่เอามาช่วยฟาร์มนะครับ หยิบใช้โลกร้ายมาหยิบอะไรครับสามใบ
อ๋อโลกร้ายหยิบอะไรหยิบเวทโลกร้ายหนึ่งใบอะ
Mycotoxin ไหม Mycotoxin ใช่ไหม
ใช่
หยิบไอ้ชาร์จจัว แล้วก็หยิบไอ้
อโพท็อกซินชาร์จจั่วกับเลดออลบอร์ดไม่ก็หยิบการ์ดกันยูบีไปเลยสี่ใบไม่สามดิ
<laughs> นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ โอ้ ใส่นั่นด้วย เอ็ม บี โอ อะไรใช่ไหม หนังสือ
หนังสือใช่ไอ
เอา เอามา
เลดเอาโลกร้ายอยากดรอปเข้าโซอะ
เอา ใช่ หรือเปล่า เข้าโซโล
แล้วก็ถ้า ใบหรือมากกว่าตอนเริ่มเทิร์นได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งจั่วสองเริ่มเทิร์น
อืม นะ ก็เล่นประมาณนี้นะ ก็นู่นเขาเอาเวทโลกร้ายมาใช้ด้วยอ่ะ นี่ดิ เห็นปะ เล่นโลกร้ายจากชุดยู
ใช่
บี เลย เอามาใส่เลย
ของชุดยูบีของชุดเก่าที่ห้ามคอ
ทำไมรู้สึกมันเหมือน list ของคนที่เคยมาแข่งใน list เราเลย จริง
ใช่ก็คุ้นๆอยู่
ๆ ใช่ใช่ รู้สึกคุ้นๆนะ ผมไม่ระบุคนแล้วกันนะแต่ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก่ง
แต่ ใช้ได้อยู่นะ ลอตเด็กเขาใส่เวทเซตไปนั้นด้วยไอ้ถอดโซยกเลิกอะโซเจ็ดใบ
ใช่ ใช่ใช่ถอดโซยกเลิกโซเจ็ดใบ ยืนหากันเลยทีเดียวนะครับ นะ ไปต่อไปต่อ อ่า คนนี้ก็เป็นมิติอีกแล้วนะ
มี
บัดดี้เป็นเดสทรอยเออร์นะครับ นะ คนนี้ก็จัดกัน ได้คล้ายใกล้เคียงกับคนเก่า แต่คนนี้ ใส่สลายคอร์สไหม คนนี้ไม่สลายคอร์สนะ ไม่มีสลายคอร์ส อ่า คนนี้เป็นเด็กธรรมดา
คอร์สไม่
เออ โอเค ก็เห็นตามนั้นเลย
แล้วก็ใส่นี้ด้วยใส่ดีบาเรียของ ชุดซีพี
อืม ดีบาเรีย นะครับ
ข้างๆเวทเทสอะพี่ของเด็กมิเดีย
อืม
กันจั่ว
ใช่ กันจั่ว ก็ถือว่าเก่งนะเบอร์นี้ นะครับ แต่เงื่อนไขมิติมันต้องมีมันบนสนามนะ ค่อนข้างลำบากนิดนึง ถัดมาก็ยังคงเป็นมิติอยู่แล้ว
ใช่
อีกแล้วนะ โอ้ มิติเยอะจริงๆ
มิติเยอะ
นะครับ ก็เป็นห้ามจั่วเด็กเดิมๆนะฮะ เด็กห้ามจั่วเดิมๆนะครับ
ทำไมบัดดี้เขาอ่อน เออ
มาดี้เป็นชิงกาก้านะ อยากใส่
ใส่ดากอนิกเอนเชนด้วยดิ
ใช่ เดี๋ยวเชนด้วยนะ มาเปิดหาของนะ เปิดหาของจากไมเธอร์นะ คอสฟอย นะครับ วานิตี้ก็สี่เหมือนเดิมนะ ลิสก็ใกล้ๆกันนะ ไม่ได้ไกลกันขนาดนั้น โอ้ มีสลายคอร์สคนนี้
อุ้ยสไลด์คอร์สอีกแล้ว
ใช่ แต่ไม่มีสิบเกต อ๋อ มีสิบเกตใบหนึ่ง
มีใบเดียว
ใช่ ซ่อนอยู่นะ
เอาเป็นโกคูแหละ
ใช่ใช่สงสัย นะครับ อ่ะ ถัดไปคนนี้ท็อปไหนเนี่ย
ก็ยังอยู่ในท็อปสิบหก
นะ สิบหกนะ มิติเหมือนเดิมนะ คนนี้หรูมากเลย ดูดิอาคนนี้ดิ อู้ ฟอยสี่ใบ
อู้บัดดี้บ็อก
บัดดี้บ็อกสองใบ
มีโคโอเวล
มีครบหนึ่ง รวยจัด
ตาจังเลยเด็กเขา
การ์ดฟอยเยอะมากนะฮะ เขาซื้อห้ากล่องเลยนะคนนี้ ดูไอ้ไซส์สองนั่นดิ ห้าใบ
ใช่ใช่
ว้าว สุดยอดจริง
เป็นบัดดี้
ใช่ ถัดมาเลย
เอ๊ะ
นี่ก็มีอีกแล้ว
ไม่มีสิบเกตกับสไลด์ด้วยคนเมื่อกี้
คนนี้ คนเมื่อกี้ไม่มีสิบเกตใช่ไหม เออ
ใช่มี
นะ คนนี้ คนนี้ คนนี้มีสลายคอร์ส มีสิบเกตไหม
มีสไลด์คอร์สไหมมี
ไม่มีสิบเกต มีสิบป่ะ
คอร์สแต่เกตไม่เห็น
สิบเกตไม่เห็นเนาะ เขาคงมองเหมือนกัน นะครับเด็ก
อุ้ยเขาใส่คุณไปด้วยอะไม้ตายอ่ะนี่แหละแผนเด็ดซ้ายบน
ใช่ใช่ใช่ นะครับ สองใบเลยนะ สุดจริง สุดจริง นะครับ
อืม
ไปต่อเลย แม็ก นี่ก็แม็กนะ ใส่สลายคอร์สด้วยสองใบนะฮะ เออ ใส่ เขาใส่สิบเกตด้วยนะ
ใช่ส่วนใหญ่สิบเกตมันจำเป็นอยู่แล้วแหละ
ใช่
อยู่ที่ว่าใครจะจัดยังไงอะ
ใช่ เด็กมิติเขาก็เป็นของฟาร์มซะส่วนใหญ่ ตัดเวทซะส่วนใหญ่เลยนะ เออ
ใช่ครับ
วานิตี้ แล้วก็ ตัว ตัวใหม่ สามใบนะครับ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยนะครับ นี่ก็มีอีกแล้วนะ มีบัดดี้บ็อกกับเวลเหมือนเดิมนะครับ ก็คล้ายเคียงกันนะ ผมไม่มีอะไรมากกว่านี้นอกจากให้น้องได้มาดูกันเนาะ โอเค นี่ก็เป็นลิสต์กาก้าดากอนนะ มีคนขอเยอะมากเลย
ใช่เลย
ดูเลยแล้วกัน เป็นชินสี่ใบเนาะ เป็น อันนี้เป็นอะไรนะ โซนิกโหมดสามใบ มีไอสตาร์สามใบนะ อืม แล้วก็เป็นตัวลูกเล่นต่างๆนะ มีบลัดโหมดด้วยเหรอ
ใช่ตีห้ามยกเลิกห้ามลด
ว้าว นะครับผม นะ ก็อันนี้ก็มีตัว จี อี โอ ตัวเก่าอยู่ด้วยไหมนั้นนั้นกาก้าตัวเก่าปะ
อืมไหนอะตรงไหนอะ
มีปะไอตัวกรอบทองอะข้างล่างใช่กาก้าปะ
ขอบทองอ๋อไม่ใช่ไอ้นั้นเป็นไซโคนโหมดพี่ไอ้ขอบทองข้างฟ้า
ไซโคลนเหรอ โอ้เก่งมีดาร์กเน็ตด้วยนะ อืมโอ้มีคาตานะด้วยตัวนี้
ใช่ ไลจินฟูมัสเก่ง
กาแคท กาแคทฟอยสี่ใบนะ ถือว่าโอเคเลยนะ ก็มีรอยัลทีสองใบติด
อ๋อ
deck มานะ มีกันละ
บัตลิงสาม
ใช่เขาใส่
เฮ้ยบัตลิง
บัตลิงบัตลิงเหรอไหนอะไม่มี
อ่ะเขาใส่บัตลิงสองใบอะข้างรอยัลที
เอาเขาใช้บัตลิงสองใบใช่ นะ อืมก็เป็น deck list อีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างแปลกนะ แต่ก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้แย่
เล่นได้เล่นได้
อ่า
เฮ้ยดี
ใช่ใช่ถือว่าโอเคนะ list นี้ก็มี buddy box ด้วยใบหนึ่งนะ ก็จบแล้วนะกับ งานวันแรกนะฮะ วันเสาร์นะ จบไปแล้วนะครับ กับที่งานที่แฮปปี้แลนด์นะ เป็นคัตท็อปนะ อ่า ก็ถือว่าโอเค อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่ได้แย่กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวตัดจบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะมาวิเคราะห์กันของ Five Four Round นะ มันจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ คัตท็อปกับ Five Four Round นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Acapital ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
ดีครับ